เป็นการอธิบายเพื่อให้เกิดความพิสดาร นั่นคือเรื่องของธรรมาธิฐานส่วนบุคลาธิฐานก็คือ บางครั้งเนี่ย เรื่องบางเรื่องเนี่ย เราคิดเท่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ เราทำเท่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ หลวงปู่อยากยกตัวอย่างให้ฟังสักเรื่องหนึ่งเรื่อง วิทยาศาสตร์ของจิต พลังงาน รวมทั้ง สสาร นิวตรอนโปรตอน อะตอมและก็นิวเคลียร์เนี่ย ที่จริงแล้วไม่ใช่มีสอนหรือว่าฝรั่งมาค้นหาได้นะ พระพุทธเจ้าค้นพบ มีบอกไว้ในพระไตรปิฎก เมื่อ 2,000 กว่าปีก่อน นี่คือความรู้ของพระพุทธเจ้า แล้วพระองค์ก็เห็นว่ามันเป็นพลังงานที่ทำลายโลกทำให้สัตว์โลกต้องตายเยอะแยะแล้วก็ไม่ได้สอนคือไม่ได้ชี้นำบอกกล่าวเรื่องเหล่านี้แต่พระองค์บอกไว้ว่ามีอยู่ นี่คือความรู้ของพระพุทธเจ้าซึ่งมันยากกว่าคน 2,000 กว่าปียุคนั้นที่จะระลึกรู้ได้ เพราะงั้นความมหัศจรรย์ของมหาบุรุษหรือบุรุษผู้เลิศในโลกเนี่ย ย่อมมีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยเหมือนหรือไม่เหมือนหรือแตกต่างจาก สามัญชนธรรมดา มันก็เป็นเรื่องยากที่จะคาดเดาเอาเป็นว่าเราเคารพท่านในฐานะที่ท่านเป็นผู้ ทรงมีพระเมตตาคุณ ถามว่าทำไมถึงมีพระเมตตาคุณก็เพราะว่า ในขณะที่พระองค์ทรงเป็นพระราชาเสวยราชสมบัติอยู่ในเมืองกับไม่เมาในทรัพย์สมบัตินั้น เห็นสรรพสัตว์มีทุกข์คนในอินเดียทรมานเดือดร้อนเขาว่าที่สุดของโลกถ้าจะไปดูต้องไปดูในประเทศอินเดียจนที่สุดลำบากที่สุด ทุกข์ยากที่สุดเดือดร้อนที่สุดทรมานที่สุดหิวกระหายที่สุด ทุเรศที่สุด แม้แต่สวยที่สุด โทรมที่สุด แย่ที่สุดมันอยู่ในอินเดียทั้งหมดตั้ง108สุด เขาว่าอย่างนั้นนะ มีนักปราชญ์เขาเรียบเรียงเป็นตำรามาที่สุดของโลก เป็นคน 2,000 กว่าปียุคนั้นยิ่งกว่าปัจจุบันนี้มากมายพระพุทธเจ้าทรงเห็นในขณะที่เสวยพระชาติเสวยสถานะเป็นพระราชา ได้เสด็จเรียบพระนครออก เยี่ยมตามชนบทเห็นความทุกข์ยากของมหาชน เลยต้องคิดหาวิธีที่จะปลดเปลื้องความทุกข์ยากอย่างถาวรให้พ้นจากอำนาจการครอบงำของ เกิดแก่เจ็บตาย เพราะความกรุณาเมตตาอย่างเงี้ยทำให้พระองค์ต้องออกจากเมืองจากบ้านที่เสวยสุขมากมายมาค้นหาสัจธรรมเพื่อนำมาสอน ให้สัตว์โลกพ้นจากอำนาจการเกิดแก่เจ็บตายและทุกข์ทรมาน นี่คือความเมตตาของพระองค์ พระปัญญาธิคุณของพระองค์ก็ทรงมีมากมายชี้นำสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ได้ไม่มีศาสดาใดในโลกที่จะมีคำสอนมาก เท่ากับพระพุทธเจ้า แล้วเป็นคำสอนที่พิสูจน์ได้ทุกเรื่อง นี่คือพระปัญญาคุณ พระบริสุทธิ์ที่คุณก็คือ สมัยที่พระองค์ยังไม่ได้เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า เอาแค่เป็นพญาช้างฉัตรทันเนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ยกว่าจะเกิดได้องค์หนึ่งเนี่ยต้องใช้เวลา4อสงไขย กับแสนมหากัปในการสั่งสมบารมี แล้วหนึ่งอสงไขยมันอายุเท่าไหร่ หนึ่งกัปหนึ่งมันอายุเท่าไหร่โอ้โหมันมากมายแค่กัปเดียวเนี่ยเขาว่ามีภูเขาเงินหนึ่งลูกภูเขาทองหนึ่งลูกสูงเสียบฟ้า แล้วเทวดาเอาผ้าบางๆมาเช็ด จนภูเขาเงินและทองนั้นยุบเท่าแผ่นดินหนึ่งกัป แล้ว สี่อสงไขยหนึ่งอสงไขยมันกี่กัป มันเป็นแสนกัป แล้วหนึ่งชาติมันอยู่ในกี่กัปเป็นพันชาติกัปหนึ่งน่ะเป็นพันชาติ พันชาติมนุษย์เนี่ย เพราะงั้นระยะเวลาสี่อสงไขยกับแสนมหากัปเนี่ยพระพุทธเจ้าเกิดทุกภพทุกชาติ เพื่อสั่งสมบารมีธรรมที่จะปลดเปลื้องสัตว์ให้พ้นทุกข์อย่างนี้ไม่เรียกว่ามีพระ บริสุทธิ์ที่คุณพระกรุณาคุณได้อย่างไร และพระปัญญาคุณพระคุณของพระองค์ก็รุ่งเรืองเจริญทำให้สัตว์ทั้งหลายเชื่อฟังแล้วทำตามแล้วพ้นทุกข์ได้ นี่คือเหตุปัจจัย เรารู้แค่นี้พอไม่ต้องรู้ว่าทำไมถึงเดินเจ็ดก้าวทำไมต้องแสดงปาฏิหาริย์ได้ มันมีคำสอนในศาสนาว่ามันเป็นปัจจตังรู้ได้เฉพาะตน จบ
สาธุเจ้าค่ะ
ปุจฉาขอรับ
วิสัชนา
การที่พับดอกบัว ทำบุญ หรือถวายพระ เกิดมาแล้วจะไม่ค่อยเต็มจริงหรือไม่เจ้าคะ
ไม่น่าจะใช่ มันอยู่ที่เจตนาของเราว่าเราทำเพื่อบูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เขามีเมียหรือว่าภรรยาของพระอินทร์ ชื่อ นางอะไรนะหลวงปู่ก็จะจำไม่ได้แล้ว นางคนนี้จะเป็นคนที่มีรูปกายสวยมีกลิ่นกายหอมมีผมหอม นางจะเป็นคนชอบร้อยมาลัยถวายพระ จัดแจกันดอกไม้ถวายพระ แล้วก็จัดกรรมฝีมืออันปราณีตบูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อานิสงส์อันนี้ทำให้นางกลายเป็นเทพ ที่มีอานุภาพเหนือกว่าเทพทั้งปวง และได้เป็นพระมเหสีของพระอินทร์ และสุดท้ายก็ได้มาเกิดเป็นแม่ของพระพุทธเจ้า ในภพชาติต่อมา ดังนั้นการที่เรามีจิตอันเป็นกุศลและประดิษฐ์เครื่องประดิษฐ์ ที่จะเป็นพุทธบูชาถวายแก่พระเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องบาปแล้วมี เป็นคนที่ไม่เต็มเต็งไม่ใช่มันคนละเรื่องหรอกนั่นมันเป็นคนทำอะไรด้วยความจำใจเสแสร้งแกล้งทำถ้าเป็นอย่างนั้นจะไม่เต็มเต็ง จบลูก
ปุจฉาเจ้าค่ะ
วิสัชนา
หลวงปู่เจ้าคะ อยากทราบว่ามีคนขับรถชนคนตาย และเขาสำนึกผิดโดยการจ่ายค่าทำศพ และไปบวชให้แล้ว เขายังจะมีบาปติดตัวอยู่หรือเปล่าเจ้าคะ
ญาติเหรอ ใครอ่ะ ฮะ เป็นอะไรกับเราเหรอ โอ้เป็นห่วงถึงขนาดว่าถามให้เลยเหรอ คำตอบก็คือว่า ตอนที่เราทำให้ชีวิตสัตว์ตกร่วงเนี่ย มันเป็นผลแห่งกรรมเป็นบ่วงแห่งกรรมที่ต้องติดตามชดใช้กัน ไม่แน่ว่าอดีตเขาเคยทำในคนนี้ตายมาก่อน ปัจจุบันในคนนี้ก็เลยมาทำเข้าตาย มันก็เลยต้องติดตามชดใช้กันไปกันมาไม่จบสิ้นเว้นแต่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะอโหสิกรรม ส่วนเรื่องของการชดใช้ เป็นเงินเป็นสิ่งของเป็นน้ำใจนะ มันเป็นเรื่องที่หลังระหว่างคำว่าทำผิดกับทำดี ดังนั้นอีตอนที่เขาทำให้เขาตายเนี่ยเป็นเหตุที่ทำให้เขาตายเนี่ยก็เป็นความผิด แต่ไอ้ส่วนที่เขามาทำดีอีกคนละเรื่องกันมันคนละนาทีเวลามันผ่านไป ดังนั้นบาปก็มี บุญก็มามันแยกจากกันไม่ใช่มารวมกันแล้วมาตัดรอนกันหรือว่ามาชดเชยกันจนกระทั่งไม่มีบาปเลยไม่ใช่ กรรมเนี่ยจำไว้ว่ามันเป็น ดำก็คือดำขาวก็คือขาวไม่มีผสมเป็นสีเทา ทำอย่างไรจะได้อย่างนั้นเว้นแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะอโหสิกรรมให้อย่างเช่นเราไปเหยียบเท้าเขา เผอิญเท้าเขาเป็นตาปลากำลังจะเงื้อมือต่อยหน้าแต่เรายิ้มให้เขาแล้วขออภัยค่ะ ไม่มีเจตนา เขาก็ลดมือลง ไม่เป็นไรให้อภัยอย่างนี้เขาเรียกว่าอโหสิกรรม แต่ขออภัยแล้วมันยังไม่ยอมเพราะเหยียบมันแรงแล้วแถมขยี้อีกหลายรอบเนี่ยแล้วบอกไม่มีเจตนามันก็ต่อยเปี้ยงก็ให้ตาโบ ก็แสดงว่าไม่อโหสิกรรมมันก็เลยเป็นกรรมตามกันไป จบ
สาธุเจ้าค่ะ
ปุจฉาขอรับ
วิสัชนา
บุคคลที่นำพระพุทธรูปไปตั้งวางให้เช่าบูชาจะบาปหรือไม่ และจะได้รับกรรมอย่างไรขอรับ
พุทธพาณิชย์เหรอ ที่จริงแล้วมันมีหลายสาเหตุถ้ามองในแง่ของความดีก็ถือว่าเขากำลังจะเผยแผ่ ทำให้คนทั้งหลายได้มีพระสำหรับไว้บูชาประจำบ้าน แต่ถ้ามองในแง่ของความไม่ดี ถ้าไปตั้งไว้ในที่ที่ ต่ำในที่ที่ไม่เหมาะไม่ควรเช่นตั้งไว้ตามข้างถนนริมทางเท้าอย่างเงี้ย อันนั้นก็ถือว่าเป็นบาปนะ เพราะว่าเป็นการเหยียดหยาม ดูถูกพระพุทธศาสนา คนอย่างเนี้ย ไม่ว่าจะเกิดในภพชาติใดถึงจะทำดีอย่างไรก็ไม่มีใครเห็นดีเรา ก็พระพุทธเจ้าท่านไม่เคยทำชั่วเลยยังโดนเราเหยียดหยามเอาไปตั้งไว้ข้างทาง แล้วเรา จะดีกว่าพระพุทธเจ้าได้อย่างไรเราไม่ได้ดีกว่าพระเจ้าเพราะงั้นเราจะพยายามทำดีขนาดไหน ก็จะไม่ได้รับความดีตอบแทนเพราะเราเหยียดหยามคนที่ดีที่สุดในโลก มันเป็นกรรมผูกกันมา จบ
สาธุขอรับ
ปุจฉาเจ้าค่ะ
วิสัชนา
ผู้ป่วยไม่รู้สึกตัว นอนเป็นเจ้าชายนิทรา มีชีวิตอยู่ได้ด้วยเครื่องช่วยชีวิตเท่านั้น ถ้าญาติของผู้ป่วยต้องการให้เอาเครื่องช่วยชีวิตออก แพทย์ควรจะทำอย่างไร ที่ต้องรักษาร่างกายของเขาให้อยู่
อย่าทำอย่างนั้นนะลูกเป็นการฆ่าสัตว์ ฆ่าคนทีเดียว การที่เขาต้องนอนอย่างนั้นก็เพราะกรรมเขาต้องใช้หนี้กรรมจนหมด เมื่อสิ้นสุดแห่งหนี้เขาตายเองไม่ต้องไปทำให้เขาตาย คนถึงที่ตายไม่ว่าจะมีการปั๊มหัวใจทำอย่างไรมันก็ต้องตาย แต่ถ้ายังไม่ถึงที่ทำยังไงยังไงมันก็ยังไม่ตาย ไอ้งั้นถ้าเรามาตัดรอนเขาซะก่อนเราเองเนี่ยแหละจะเป็นผู้รับเอากรรมที่เขาเหลือเศษอยู่กลับมาใส่ตัวเรา แล้วทุกข์มันจะเกิดขึ้นกับเราอย่างมหาศาลถึงเราจะอ้างว่า สงสารเขาอยากให้เขาไปสบายรู้ได้ยังไงว่าเขาจะไปแล้วสบายถ้าใช้หนี้ยังไม่หมด เพราะฉะนั้นการที่เขาเป็นเช่นนั้นก็เพราะเขายังเป็นหนี้อยู่และกำลังชดเชยสิ่งที่เขา เป็นหนี้แก่เจ้าหนี้ซึ่งเรามองไม่เห็นด้วยตา นั้นทุกเรื่องของมนุษย์เป็นไปตามกฎของกรรมไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆโดยไม่มีเหตุปัจจัยหรอก มันมีเหตุปัจจัยมาทางนั้นน่ะ เช่นผมบนหัวเกิดขึ้นก็เพราะเหตุปัจจัยมีฮอร์โมนที่ทำให้เกิดผมและสีมันดำก็เพราะมีฮอร์โมนสี แต่ถ้าบันไดที่ร่างกายขาดฮอร์โมนเราจะมาถามว่าทำไมผมฉันไม่มี ก็ แสดงว่าเราไม่รู้จักเหตุปัจจัย เหมือนกันคนที่ทรมานอยู่อย่างนั้น ก็เพราะเขามีเหตุปัจจัยที่ต้องใช้หนี้เก่า ถ้าเรามาตัดรอนให้เขา ต้องตายก่อนกำหนดเนี่ยเราเองแหละจะเป็นผู้รับเอาหนี้นั้นมาใช้แทนซึ่งมันจะต้องทุกข์ยากในโอกาสต่อไปงั้นอย่าทำเป็นบาปลูก จบ
สาธุเจ้าค่ะ
ปุจฉาขอรับ
วิสัชนา
หลวงปู่เจ้าคะ หนูอยากจะถาม